สบายดีพี่น้องมีกระสิบ พามาเบิ่งพะไว้เราไม่สิเบ็ดเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งไปหับไปส้มน้ำกันเนาะพี่น้อง คันเบ็ดเนาะพี่น้องลืม ตอนนี้ก็คือเราอยู่เนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไว้สิมาเล่าเบ็ดพี่น้อง ห้าสิมาเล่าเบ็ดเนาะ นี่อันนี้คือ คันเบ็ดเนาะ ไม้ที่ผ่ามาพี่น้องไม้ไผ่บ้านเนาะเพราะเฮาบ่มีไม้อะนะ ไม้สางไผ่แก่ก็เลยเอาไม้ไผ่บ้าน สิมาเล่าเบ็ด ไปใส่เบ็ดเนาะ เขาเจ้าก็ใส่ลายแหละพี่น้องผู้ที่เขาเจ้าอันเฮ็ดแต่เฮ็ดเป็ดแต่โดนเนาะ เอาไว้ในหาก็สิมาเฮ็ด <laughs> เบ็ดก็สิเล่าเอาน้อยๆบ่ได้เอาใหญ่เนาะเอาน้อยๆนี่นะว่าไอ้ซ้ำนี่เนาะ เบ็ดก็เฮ็ดได้หลายแบบเนาะแบบน้อยแบบใหญ่ ตามใจมักเนาะแบบ แบบซื่อแล้วก็แบบเล่ามาแล้วก็มาโกงนั่นนี่เนาะแบบ แบบที่ผู้สิเฮ็ดเนาะ มีหลายแบบ เบ็ดกะอันนะกบกะตัวใหญ่อยู่พี่น้อง มีตัวใหญ่ตัวน้อย อยู่ป่านี่ตัวใหญ่ช่วง ตามไปหาเยื่องเนาะ อันนะ ฝนตกเราไปหาเยื่องเบิ่งนะอยู่ป่าตัวใหญ่กว่าอยู่ไหนา อยู่ไหนาตัวน้อย สีแดงไปเลย นี่ก็เคียนเคียนมืออย่ามันบาด <laughs> พี่น้อง ยันไม่บาด ที่ไรจะคัดเหมือนน้อย สีเราบนมือเลยมันพี่น้อง อยู่เที่ยงหน้าเลยพี่น้อง <laughs> ว่าหนึ่งเมื่อ เมื่อนั้นเนาะ
มาแก้ได้ลูก
เมื่อวานหนึ่งพามันใหญ่ไปฉีดยามา
พอละ พอแล้วละ
ก็เลยบ่ได้เราก็เลยพาไว้ซื่อๆเนาะ
พยายามหาซุปขึ้นมาด้วย
นี่บ่มากินดู
อ่ะนั่นนี่
<laughs>
ต้มตาซุปขึ้นมา
นี่นมเขียบซุปกระอย่างเลยเนาะ
โอ้ยหลาแปรงสีฟันไป
อืม
ตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการแหยกเบ็ดได้เนาะ
<laughs> ตักเบ็ด
ขั้นตอนแยกแยกเบ็ดนะพี่น้องเอ้ย อีกโบนานเกินรอพี่น้องบ่าวไวก็สิได้ พาทุกคนไปใส่เบ็ดกบแล้ว สิพาไปหลินขี้กระเดือนแล
อื้ม
ว นะ
แม่น
บ่นานเกินรอ บ่าวไวก็สิพาทุกคนไปหาหลินขี้กระเดือน ใส่เบ็ดกบเนาะ ใส่เบ็ดปลาแล้วพี่น้องเอ้ย หากินทำตามธรรมศาสตร์ชีวิตของชาวนา ปู มีผู้เท้าพระเหตุกับไอ้ปูโซ เห็นของผูกศีล เห็นเอาศีลผูกคอวะ
อืม
มันบอกกินเขา โอ้ยลืมเบิ่งเนาะโอ้ยลืมพาพี่น้องเบิ่ง การแหยกของเราแล้วขอใส่หัวโปรตีนแปลก การแหยกเวท
เนี่ย แต่บ่เก่งนะพี่น้องพ่อขนาด
พ่อทูๆไทยๆ
<laughs> ค่อย
พ่อไปพ่อมา
บ่ว่าบ่ค่อยเฮ็ดเบ็ดเนาะคันว่าแล้ว บ่ค่อยเฮ็ดเบ็ดปานใด
มีกัดเอง
เชื่อแบบง่ายๆเลยว่าซั่น เดี๋ยวว่าใส่ทำใส่ได้พี่น้อง นี่ก็ได้
ในจากหลัง
สี่ขั้นนี่แหละ
ใส่ตัวเห็ดแล้วดิเป็นอะไร
แป๊บนึงเฮ็ดอันเดียว นี่นี่เกอะ หักมือไปฟ้องฟ้องมา
มีเกอะเอง ลมเย็นว้อยว้อยนะ
อืม อืมได้
หึ ยังบ่ได้อยู่
นี่ครับ อืม
อืม รับรองว่ากบถือแล้วกบนี้บ่ได้เนาะ แยกอย่างดีมันก็ต้อง อยู่ คัดลอกออกมาจากบ่อหม่งข้างในเนาะ
เม็ดชื่อเม็ดเม็ดอันนั้น
บ่แม่นเบ็ดกง
เบ็ดซื้อมา
เป็นของบ่าวหม่งมีแต่แบบนี้เนาะ
เราแบบง่ายๆเนาะลายลายลาย
หลายรูปแบบ
เบ็ดมีลายรูปแบบลางเทื่อกับผูกอยู่นี่ อาหมากมาก็นี้เกษียณนี่ เม็ดใหญ่ ลายแบบลาย
อืมแม่นได้เห็นอยู่แบบ
ลายลายแบบ เบ็ดกันเลย
มันก็สิปลูกอยู่กลางมันก็สิหย่อนอยู่กลางแล้ววะ
มันก็นอนกินแหละ เบ็ดนะเห็น ไทยประคองเป็นเห็ดเนาะ
แบบว่าเฮ็ดให้กบนอนกบจั่งบ่เมื่อย
เห็ดมันมันรุดเพิ่นเพราะว่า ได้ยินแล้วนี่นี่
ตอนนี้ ในเวลาแยกได้สี่ด้ามเลยเด้อพี่น้อง สี่ด้ามก็สี่โต ถ้ามันมามันก็มายามสามเถื่อเลยเถื่อก็ถือถือกูเถื่อก็ได้หลายโตแล้วเนาะสี่ด้าม
อืมอืม
<laughs> มันสิขี้คร้านไปดามมันที่มันน้อย
อืมเอาไว้ถนัดกัน เยี่ยงกบ ใส่เบ็ดนี่สิบ่แล้วเนาะ ว่าขี้เกียจหายากยากได้อยู่เนาะ อยู่อยู่ไกลคลองอย่างเงี้ยขี้เกียจเนี่ย
ตกขุดอยู่ห่มให้
อันนี้ก็สิ
อยู่เฮือนเว้าเนาะเว้าเบ็ดเนาะ
อันนี้ก็สิแบบว่าตองอรรถอะไรก็ได้ แบบง่ายๆจังซะ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าแยกงามเลยพี่น้องเอ้ย แบบ แบบคิดเอาเองเลย คิดแบบง่ายๆสำหรับคนที่บ่เป็น <laughs> สำหรับคนที่บ่เป็นนะจ๊ะ มันต้องแยกเลยขอเอาอะไรก็ยัดซะ
อยู่อันนั้นเนาะ อยู่ อยู่บ้านขี่เรือลายเนาะ
อืม
คนขุดประจำแถวหัวข้างเฮือนเขาเนาะ คนขุดลาย
แตกที่
ขุดจนแตกถีบจนโบ เป็นยังเลยนะในข้างหัวขุดจนลักหัวอยากคนแล้วนะ เมื่อมือใหม่ก็สิให้เบิ่งเนาะคนขุดขี้เรือนเนาะ ลักหัวจนอยากคนอีหลีได้พี่น้อง ขุดที่รอบนอกแต่ว่า แปลว่าแบบโอ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยวาสนาเนาะ
อืม
อันซ้ายเบสนี่แค่แม่นดึงลบหลังกับลุดปุดแล้วนะเนาะ
อืม
ซ้ายเบสนะ
ไปตัวไหน
อ้าวดึงลบลบมาทางแยกนี่ก็ลุดปุดแล้ววะ คือว่ามันแน่นบ่
รุดนั่นแหละเพราะมันดึงไว้ซื่อๆของเวทนี่ดึงไว้
อืม
ใช้มาคาโปเลยใช่ไหม
โอ้ มาเบิ่งมาไว้เราจอกจอกแล้วก็มาเบิ่งเราแยกเบสบ้าน อันอันนั้นวิธีแยกหมามันบ่
อืม
เขี่ยวไปเขี่ยวมา
อืม
ใช้แค่เอาดึง
เดี๋ยวไปสิใช้เบ็ดตัวเองเนาะ
แม่นี่รีบ บาดอัน เวลาไปปลดกบแล้วปลดขี้เรือนก็เอาแขวปลดเนาะ
ใช่ไหม มาไว้กับเห็นเอากัน <laughs> ขี้เดียด
ปลดขี้เรือนแล้วเอาแขวคบออกคบออกไว้นะ ลุดปุดลุดปุด
แต่ใช้เบ็ดอะไรมาต้มมันยังคิดอันนั้นเนาะคิดขี้เดียดอยู่ได้ เป็นยังกะ ปีนั้นกบลาย
ขาบขี้เรือนจะหลุดจะหลี่เนาะ
เพราะว่าเก็บมาเลยเพราะว่า อมขี้เรือนดึกถิ่มน้ำก็มีกบก็จะตกใจอย่าง ทุกมือนี่บ่แล้วจับบีบท้องมันก็ไหลหลุดออกเลย จับบีบแอมันก็ไหลออกดึกได้ขี้เรือนกัน
เอ้าอัน สิบอกยังวะ ลืม เออสิถามว่าขี้กระเดือนนี่เป็นจุลินทรีย์แม่นบ่
ดู
หึ
เห็นแต่ไม่คิดเห็นในโทรศัพท์เลย
จุลินทรีย์ย่อยสลายแม่นบ่ ขี้กระเดือนนี่
มนุษย์เนาะ มนุษย์ขี้ดินเฮ็ดให้ขี้ดิน มันแบบว่ามีความ บ่แน่นหั้นนะมันผุๆอะไร
อ๋อ แล้วไปอีกคนนึง
แม่แบตจะหกสิบแปด
โดย
ตอนเจ้าใกล้สิเอาไปฉากน้ำมันเรือเถอะ
สี่สิบ
ชมพ่อนะ หา
เอาเบิ่งน้องวิก่อนพี่น้อง ว้าเรามาส่งพอแล้ว
อยากฟังเพลงอยู่นะพี่น้อง
อ่าเอา
หากอีพอ
มาหอนี่ก็สิขอจบเนาะพี่น้อง เบิ่งปลาไว้มาดนแล้วเนาะ ขอลาพี่น้องลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แน่พี่น้องสบายดี
<laughs> สบายดีไหม
สบายดีพี่น้องบ๊ายบายจ้ะ
พอกันคลิปหน้า
พอกันคลิปหน้า
แล้วไหม
<laughs>